มีเรื่องที่น่าเห็นใจมากคุณผู้ชมครับจริงๆวันนี้น้องทีมข่าวเราลูกปัดเธอไปทำข่าวใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
และปรากฏว่ามีคนมาร้องเรียนเกิดอะไรเนี่ยเล่าหน่อยดิ
ใช่เขามาเล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาเขาคือเป็นภรรยาเก่าอะนะคะปรากฏว่าเขาขับรถกลับจากทำงานค่ะแล้วโดนรถปริศนาคันหนึ่งชนแล้วลากร่างไปไกลเป็นหนึ่งกิโลเมตรเลยค่ะเขาบอกตัวถลอกไม่พอเนื้อหลุดค่ะเนี่ยหลุดทั้งหน้าเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ลูกปัดวันนี้ไปทำข่าวมาเนี่ยปรากฏว่าคนเจ็บเนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้คือตอนที่พันผ้าก๊อตนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ตอนที่ยังไม่พันผ้าก๊อตเนี่ยเราให้ดูไม่ได้เลยเพราะเนื้อหลุดลุ่ยหมดเลย
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับอาการของผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเราได้รับการเปิดเผยจากคุณวีรวัฒน์
ค่ะ
คุณวีรวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุคือสองธันวาคมแถวบริเวณวัดพระธรรมกาย
อืม
คือทางด้านของคนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณประภาประภาภาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประภาภาคุณประภาภาเนี่ยแกถูกรถเก๋งสีดำบดขยี้ร่างแล้วลากไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนเราโดนเนื้อคลูดกับถนน
อืม
อย่าว่าแต่หนึ่งกิโลเลยแค่ร้อยเมตรก็แสบร้อนขนาดไหนแล้ว
ค่ะ
แล้วปรากฏหน้าก็เนื้อหลุดหลังก็แผ่นเนื้อหลุดเนื้อหลุดหนักมากถึงขนาดที่ว่าหมอเขาต้องตัดเอาเนื้อตรงก้นมาแปะตามส่วนต่างๆล่าสุดเรามีวงจรปิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูวินาทีนี้นะฮะถือว่าโหดร้ายมันลากหนึ่งกิโลแต่มันไปเลย
ค่ะ
ดูนะฮะเปิดภาพขึ้นมาจะเห็นเป็นยังไงลูกปัด
เป็นลักษณะรถนี่ค่ะชนมาแล้วแล้วรถมอเตอร์ไซค์เขากระเด็นไปข้างทางส่วนล่างเขาติดท้องรถไปแล้วค่ะ
อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อลองเพย์ภาพกลับไปใหม่ยังไม่ต้องขึ้นอะไรทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพย์ภาพกลับไปฮะ อ๋ออ้าวนี่จะมีแต่มอเตอร์ไซค์
เนี่ยค่ะ ใช่ตัวไปแล้วค่ะ
ตัวคือไปติดอยู่ในรถ
ใช่ค่ะใต้ท้องรถ
แต่มันจะไม่เห็นเพราะว่าตรงนี้มันมืด
ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมจะสังเกตเดี๋ยวเพย์ภาพอีกรอบหนึ่งนะฮะเหตุการณ์นี้ร่างเขาติดไปอยู่ในใต้ท้องรถหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นรถเขาสะบัดแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีภาพบางส่วนที่เขาเปิดผ้าก๊อต
ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทางด้านคุณประภาภาพรหมโฮมเธอต้องผ่าตัดถึงสามครั้ง
ค่ะ
เอาเนื้อตรงก้นเนี่ยมาแปะตามส่วนต่างๆที่เนื้อครูดกับถนนแล้วหายไปเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเสื้อผ้าของเธอก็ขาดด้วย
ค่ะ
วันนี้คุณวีรวัฒน์เองเนี่ยออกมาเปิดเผยลูกปัดตอนที่ไปเจอเนี่ยเขาบอกไงรถเก๋งดำคันนี้จับได้หรือยัง
จับยังไม่ได้ด้วยค่ะคือตำรวจบอกว่ารอก่อนรอก่อนกำลังแกะรอยอยู่เพราะตอนนี้เนี่ยยังแยกไม่ออกมันมีสามยี่ห้อด้วยกันไงคะมีเบนซ์มี
อ้าว
บี เอ็มหรือว่าเป็น
อืม
Honda เขายังไม่รู้ว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรค่ะ
คือเท่าที่ผมถามคนเจ็บที่ฟื้นแล้วพูดได้ตอนนี้คือถูกชนจากข้างหลังแล้วก็ลากไปเลย
ลากไปไกลค่ะ
ทางที่ทางร้อยเวรเล่าให้ฟังเกือบหนึ่งกิโลเลยนะครับที่ถูกลากไปเสื้อผ้านี่คือขาดหมดเลย แล้วก็เนื้อตรงแขนตรงเนี้ย คือเป็นกระดูกเลยไม่มีเนื้อ ลากจนเป็นกระดูกเลยแล้วก็เอ็นขาดแล้วก็หน้าตรงนี้เป็นแผลครึ่งครึ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมมาวันนี้ก็คือจะมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะหลังจากที่เราเห็นภาพวงจรปิดตอนที่ลากร่างของน้องผู้หญิงไปหนึ่งกิโลวันนี้น้องณัฐวุฒิปงลังกาไปตามคดีนี้ต่อจากที่ลูกปัดกลับเข้ามาจัดรายการปรากฏว่าได้วงจรปิดเพิ่ม
อืม ค่ะ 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 ใช่
คุณผู้ชมจะเห็นร่างเลยใช่ไหมคราวนี้
ใช่ค่ะร่างเขาติดอยู่ใต้ท้องรถดูนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะอยู่ข้างใต้รถอะค่ะนี่คือจังหวะลากไปแล้วนะคะ
อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตลองหยุดภาพตอนสักนิดหนึ่งนะฮะหยุดภาพตอนเข้ามาใกล้กล้อง
ค่ะ เนี่ยค่ะตัวเขาอยู่นั้นนะคะเห็นไหมคะตรงล้อขวาใช่ล้อขวาข้างหน้าค่ะ
ตัวเขาติดอยู่ล้อหน้ารถเหรอ อุ้ย
เนี่ยค่ะแล้วก็ลากไปเลยค่ะประมาณหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นสะบัดหลุดค่ะ
เพราะ เพราะฉะนั้นเนื้อมันก็เลยครูดนี่ฮะ
ค่ะ
ใจโอ้ยนี่เงาคนเลยอะ
ใช่ค่ะ นี่คือพี่ประภาพานะคะที่ติดล้อรถอยู่อะค่ะ
โอ้ยตายแล้ว แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าลูกปัด
เป็นลักษณะคือพอเขาสะบัดออกแล้วเนี่ยรถก็หนีไปค่ะเนี่ยค่ะไปตามเส้นทางเขาบอกว่ามุ่งหน้ามอเตอร์เวย์นะคะ
เออเออ นี่เขาดูไม่ออกว่าเบนซ์ บี เอ็ม แล้วก็อะไรนะอีกยี่ห้อนึงอะ
แอคคอร์ด Honda Accord หรือเปล่าอ่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่ฮะ
เออ
ไปหาแฟนพันธ์แท้เรื่องรถยนต์ดูเดี๋ยวนี้เลยตำรวจ
ค่ะ
ป่านนี้ยังไม่รู้อีกนะฮะผมเชื่อว่าตำรวจต้องเก่งกว่าเก่งกว่านักข่าวอะ
ค่ะ
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นต่อเนื่อง
ตำรวจยังไม่รู้ยี่ห้อนะฮะเอาใครดูรู้ยี่ห้อบอกตำรวจหน่อยสภ.อะไรนะ
ค่ะ สภ.คลองหลวงค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ตั้งแต่วันที่น้องโดนขยี้ร่างสิบหกวันแล้ว
ค่ะ
ตำรวจบอกขอเวลาเช็ครถก่อนนะฮะว่าเป็นยี่ห้ออะไรล่าสุดวันนี้น้องณัฐวุฒิได้วิดีโอคอลคุยกับประภาพรคุณผู้ชมครับน้องประภาพรผ้าก๊อตยังพันเต็มตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ได้เปิดเผยกับเรานี่ฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยข้างหน้าเขาว่า
ฝั่งขวาค่ะเนื้อหลุดนะคะตร้งนั้นฝั่งขวาเลยที่เนื้อหลุดไป
อุ ย ประภาพรว่ายังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยหมอเอาการตัดเนื้อบริเวณต้นขามาปิดแผลนะคะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้แม้ว่าอาการดีขึ้นแต่สมองเขายังคงได้รับความกระทบกระเทือนอยู่เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วถามว่าพี่รู้ตัวไหมตอนที่พี่โดนชนเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเลิกงานกลับจากบริษัทปรากฏว่าตอนที่รถมาพุ่งชนท้ายเขาเนี่ยนะคะเขาบอกเขายังรู้สึกตัวดีนะคะแล้วจังหวะที่ลากร่างติดรถไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มไม่รู้สึกตัวจนสติกลับมาอีกทีคือจังหวะที่พยุงร่างตัวเองไปอยู่ข้างทางแล้วรอกู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ
เพราะฉะนั้นคือฟื้นมาตอนนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมครับถามบอกว่าน้องแล้วตอนน้องตื่นมาเป็นยังไง
ค่ะ อืม
หนังหน้าท้องหายหนังแขนหายหนังหน้าถูกลากจนกระทั่งเนื้อหลุดออกหมด
ค่ะ
หมอต้องตัดเอาเนื้อตรงก้นกับที่ขา มาปิด
อืม
คุณผู้ชมฮะน้องส่งภาพนี้นี่อันนี้ภาพนี้ผ่านผ้าก๊อตคุณผู้ชมไม่เห็นทีมงานเปิดภาพนิ่งรายละเอียดขึ้นมาหน่อยแล้วน้องเป็นคนหน้าตาดีด้วย
ใช่ค่ะ อืม
นี่นี่อันนี้คือตอนนี้ฮะ
เอาเนื้อ
เขาตัดเนื้อน่องตรงเนี้ยเอามาแปะที่หน้าขออนุญาตนะฮะเมื่อกี้เราเปิดภาพวิดีโอคอลน้องกับภาพหน้าจริงๆของน้องที่น้องส่งมาให้เราดู
ใช่ ค่ะ
กลายเป็นว่าเนื้อเนี่ยถูกบดไปกับถนนจนครูดติดถนนจนหายไปเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วน้องเนี่ยเป็นคนที่นี่ฮะมีภาพอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวลองขึ้นประกอบสักนิดหนึ่งเป็นคนผมยาวแต่เข้าใจว่าหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะหมอต้องโกนศีรษะเพราะว่ามันมีบาดแผลตามหัวตามหน้าแล้วก็ตามลำตัวที่เนื้อหายลองฟังเสียงน้องหน่อยฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
พี่มุ่งหน้าจะกลับบ้าน
ครับ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุพอดีจ้ะ
คือ ณ ตอนนั้นพี่สังเกตเห็นไหมว่ารถเนี่ยกำลังพุ่งมาด้วยความเร็วหรือยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้เลย แต่ว่ารู้อีกทีตอนที่ชนแล้วอ่ะ เกี่ยว เกี่ยว แต่ว่ามันไม่ฟื้นแล้วตอนนั้นอ่ะ
แล้ว
อยากได้ความเป็นธรรมเรื่องการดูแล ค่ารักษาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
อืม
เพราะว่าไม่รู้พี่จะทำงานได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝากถึงคนที่ขับรถชนพี่นะ
ครับ
ให้ออกมารับความ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
อืม
กับสิ่งที่ตัวเองทำด้วย เพราะว่าพี่หวังว่าคนที่เขาทำอ่ะ เขาจะไม่รู้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าลากร่างพี่อ่ะ
อืม
ไปตั้งหลายเมตร เพราะว่าแผลที่หัวแล้วก็ที่หลังพี่ แล้วก็แขนพี่ข้างหนึ่ง
อืม
ไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
รอดมาได้ก็ปาฏิหาริย์
รอดมาได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วค่ะ
อืม ครับพี่
แต่ก็ร่างกายเราก็ไม่ได้สมประกอบเท่าไหร่
อืม ไม่เหมือนเดิม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะติดตามให้นะครับสามยี่ห้อเบนซ์ บี เอ็ม หรือ Honda
ค่ะ
เข้าใจว่าตำรวจรู้แล้วแหละแล้วฝากตำรวจตามคดีให้หน่อยนะฮะสิบหกวันแล้วแล้วน้องเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับแล้วนี่คือร่างเขาที่ครูดกับถนนนะครับเข้าใจว่าหัวคว่ำหน้าด้วยแล้วขูดไปกับถนน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกนะฮะแค่เราเนี่ยโดนมีดบาดนิดเดียวเรายังแสบเลยอะ